คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เป็นผู้ตั้งรับ ไม่ใช่ผู้ลุย คนเกิดวันจันทร์เนี่ย จะไม่ค่อยอยากมีปัญหากับใคร ยอมได้ก็ยอม คนเกิดวันจันทร์เกือบทุกคนเนี่ยจะมีพลังงานอบอุ่น น่ากอด น่าเข้าหา เพราะเขาจะมีความรู้สึกที่ดีกับทุกๆคนเลย โดยเฉพาะผู้หญิงวันจันทร์ จะมีแต่คนอยากเข้าหาคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะจีบคุณนะครับ เพราะว่าคุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ชาววันจันทร์เนี่ยอยู่ด้วยแล้วเนี่ยสบายใจ รับฟังเป็นผู้รับฟัง ให้คำปรึกษาดี เป็นผู้ฟังที่ดี ชาววันจันทร์เนี่ยชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญ ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่พยายามคิดบวก ถึงแม้ชีวิตจะเจอบาดแผลมาเท่าไหร่ก็ เขาจะพยายามบอกแต่มุมมองที่ดีในชีวิต ชาววันจันทร์เนี่ย เวลาที่มีคนต้องการความช่วยเหลือเนี่ยจะเข้ามาหาขอคำปรึกษาช่วยเหลือตลอด แต่ชาววันจันทร์เนี่ย ไม่ค่อยมีใครอยากรับฟัง เวลาเกิดปัญหาเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากรับฟัง ชาววันจันทร์จึงต้องอยู่แต่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง ชาววันจันทร์เนี่ยโดนกลั่นแกล้งบ่อย ทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับใคร มักจะโดนอิจฉา โดนอิจฉาว่าเรามีความสุขจังเลยชาววันจันทร์บ่อย อยู่เฉยๆก็มีคนไม่ชอบ ชาววันจันทร์เนี่ยทำตัวไร้เดียงสาก็จริงนะ ก็จริง ชาววันจันทร์จริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นนิ่งๆเนี่ยไม่อยากมีเรื่อง จริงๆอ่ะรู้หมดแหละว่าใครเป็นยังไงต้องการอะไร แต่อะไรที่ทำให้คนคนนั้นสบายใจ ชาววันจันทร์จะทำให้คุณสบายใจ ฉันจะทำให้คุณสบายใจ ความรักอะไรก็ได้ง่ายๆไม่เกี่ยง ขอให้มีคนรักฉันก็พอที่เหลือฉันจัดการเอง ชาววันจันทร์เนี่ยเป็นนัก service ที่ดี ผู้บริการที่ดี ชาววันจันทร์เนี่ยเอออห่อหมกตามแหละ ถ้าใครเสนออะไรมาให้ ชาววันจันทร์จึง ดูเหมือนเป็นคนน่าเบื่อ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นในชีวิต เขาไม่ค่อยมีไอเดียครับว่า อะไรคือความชอบ อะไรคือความไม่ชอบ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องการคนเกิดวันอื่นๆ เพื่อมาออกไอเดียให้เราไปทำ เช่นไปอันนี้กันแก ไปเที่ยวอันนี้กันแก ถึงจะโอเค ชาววันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดูโตกว่าคนวัยเดียวกัน เป็นคนนิ่งๆ ชาววันจันทร์ก็มักจะเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มครับ รับผิดชอบจัดการงานต่างๆในครอบครัว ทั้งที่เราอาจจะเป็นลูกคนเล็กก็ได้ แต่เราต้องดูแลเป็นหลัก เป็นเสาหลักในบ้าน นี่คือชาววันจันทร์ ถ้าใครอยากมีแฟนที่เป็น feel เพื่อน ชาววันจันทร์เป็นให้ได้ ถ้าใครอยากมีแฟน ถ้าใครอยากได้แฟนแบบ feel เสน่หาร้อนแรงชาววันจันทร์ ไม่ใช่ตัวเลือกนั้นนะครับ